20 วิครับ
ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ปลายทางจะเป็นเช่นไร ลงและจะยืนข้างในก็ให้แค่มีเธอและฉัน
5 4 3 2
ขอเสียงอีกสักครั้งได้ไหมครับผม
เพราะว่าเพลงต่อไปนี้จะเป็นเพลงสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับวันนี้
ใช่แล้วนะครับซึ่งเราจะย้อนกลับไปอัลบั้มแรกกันบ้างดีกว่า
White Room
เป็นซิงเกิลที่3ที่ปล่อยมาในอัลบั้มแรกนั่นเอง
ใช่แล้วนะคะนั่นคือเพลงอะไรรู้กันไหม
รู้ไหม
นี่
ขอบคุณมากครับลองนั่นเองนะครับอ่ะพร้อมแล้วนะขอเสียงกรี๊ดดังๆอีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันนะฮะให้กับเพลงลองจาก
ขอบคุณ
Singular นั่นเองครับ
อยู่กับคำถาม ไม่รู้ว่าเมื่อไหร และจะอีกนานไหม ไม่เคยมีคำตอบ อยู่กับความฝัน จะแตกต่างเท่าไหร ให้ดีสักแค่ไหน ก็ไม่เคยจะเป็นจริง รออยู่นั้น รออยู่นั้น ก็ไม่รู้สักที ถ้าเธอต้องการคำอธิบายมันไม่เคยลองให้พบแล้วมันจะดีไหม ก็ไม่รู้ความจริงอยู่ตรงไหน อยู่กับความหวัง เธอและเสียใจ ดีสักแค่ไหน ก็ไม่มีทางออก รออยู่นั้น รอให้ฝันเป็นจริงสักครั้ง รออยู่นั้น ก็ไม่รู้สักที ถ้าไม่เคยลองทำตามหัวใจจะรู้ได้ไหมว่าเราจะไปได้ไกลสักเท่าไหร่ แค่เท่านั้นแค่เธอได้ลองก้าวไป ถ้าเธอต้องการคำอธิบายแต่ไม่เคยลองไม่พบแล้วมันจะดีไหม ก็ไม่รู้ความจริงอยู่ตรงไหน
ลองสุดท้ายแล้ว
รออย่างนั้น รอให้ฝันเป็นจริงสักครั้ง รออย่างนั้น ก็ไม่รู้ความจริง ถ้าไม่เคยลองทำตามหัวใจจะรู้ได้ไหมว่าเราจะไปได้ไกลสักเท่าไหร่ แค่เท่านั้นแค่เธอได้ลองก้าวไป ถ้าเธอต้องการคำอธิบายแต่ไม่เคยลองให้พบแล้วมันจะดีไหม ก็ไม่รู้ความจริงอยู่ตรงไหน สักที
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณด้วยครับนะฮะอ่ะนั่นคือเพลงลองนะครับเป็นจากอัลบั้มที่แล้วนั่นเอง
ใช่แล้วนะคะอ่ะ
โอเคครับ
ก่อนที่จะลาจากกันไปเลยนะคะสำหรับวันนี้กับ Singular ต้นรายการเนี่ยเราได้มีประเด็น SMS นะคะว่าอยากให้พี่นัทพี่ซินทำอะไรเราจะหายร้อน
อ่า
เรามีประเด็น
เออ
SMS สนุกสนุกอยู่ในมือ
ครับผมค่อนข้างจะเยอะเลยด้วย
ค่อนข้างจะเยอะอ่านสักหน่อยอ่ะอันแรกบอกว่า
ไล่ฟังหน่อยแล้วกัน
อยากเห็นพี่นัทพี่ซินหอมแก้มกันจัง
โอ้โห เหรอฮะ
รุนแรงมาก
มันจะไม่ฉอชิงไปนิดนึงเหรอฮะพี่เค
อ่ะงั้นผ่านไปเราไปอันที่สองดีกว่า
ผ่านไปอันที่สองเป็นไงบ้าง
เขาบอกว่าแค่นั่งดูพี่นัทพี่ซินหน้าจอก็หายร้อนแล้ว
เอออันนี้เป็นแนว soft ๆหน่อย
ใช่แล้วหรือว่าอากาศร้อนแบบนี้อยากให้นัทซินป้อนน้ำแข็งใสหวานเย็นให้จังเลย
นะครับผม เอออันนี้เป็นแนว
โอเคไหม
โอเคอยู่ฮะ
โอเคอยู่โอเค
น่ารักน่ารักนะ
แค่พี่นัทพี่ซินนั่งยิ้มหล่อๆกันสองคนก็เย็นใจและหายร้อนแล้วค่ะ
เอออันนี้เป็น
ให้รางวัลเลยฮะสองกับอีกอันหนึ่งเมื่อกี้
เออ
แต่ว่าอันนี้บอกว่าอยากให้พี่นัทพี่ซินเนี่ยเต้นเพลงไก่ย่าง
ไม่เป็นไร
น้องเขาเพิ่งไปรับน้องมาหรือเปล่าฮะอันนี้
นั่นน่ะสิกำลังอินกันอยู่หรือเปล่า
เออนะฮะ
หรือว่าอยากให้พี่นัทพี่ซินป้อนไอศครีมให้กัน
เออ
อืม
นี่เป็นแนว feedback
แต่ว่าฝากบอกต่อด้วยว่าพี่ซินหายป่วยเร็วๆด้วยนะคะ
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณมาก
อันนี้ เป็นห่วงด้วยนะครับ
หรือว่าอยากให้พี่ซินพี่นัทถอดเสื้อโชว์กล้ามเอ้ย
ขอบคุณ
กล้ามเขาก็เล่น
แล้วมันจะหายร้อนไหมครับเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน อาจจะอีกสักอันนึงบอกว่าอยากให้พี่นัทร้องเพลงให้พี่ซินค่ะแต่เราสงสารพี่ซินเพราะกำลังไม่สบาย
อ่า
ก็อยากให้ลอง
ให้เลยอันนี้ให้อีกอันหนึ่งให้เลย
ไม่ได้เราต้องเลือกอันเดียว
เราไม่อันเดียวเดี๋ยวเราจะให้พี่นัทกับพี่ซินเป็นคนเลือกแล้วกันตอนท้ายรายการนะฮะแน่นอนแต่วันนี้เราต้องมาพูดถึงความรู้สึกกันสักนิดนึงแล้วกันนะฮะว่ากลับมา
อะไรครับ โอเค
meet and greet กันอีกครั้งหนึ่งกับ Bang Room ครั้งนี้น่าจะแบบคนเนืองแน่นพอๆกันแล้ว
อืม
ใช่แล้วค่ะ
ด้วยอาจจะเยอะกว่าอีกรู้สึกไงบ้างครับพี่ครับ
ก็ ขอบคุณมากที่ยังเชิญเรามาฮะพอดีแต่ว่าต้องขออภัยนิดนึงเพราะว่าวันนี้แจ็คพอตแตกพอดี <laughs> อาจจะร้องไปซดน้ำมูกไปอะไรอย่างเงี้ยฮะก็
ไม่เป็นไรป่วยนิดหน่อย
ไม่เป็นไร
ป่วยนิดนึงนิดนึง
นะ ครับพี่
ได้แล้วนะคะเรามาถามในสตูสักหน่อยดีกว่านะคะว่ารู้สึกยังไงเนี่ยเราอยากคุยกับหนุ่มคนนี้มาตั้งแต่ต้นเลยเนี่ย
เป็นคนที่ให้ความร่วมมือดีมากร้องเสียงดังมาก
ร้องเพลงตลอดถ่ายรูปตลอดรู้สึกยังไงบ้างคะ
ครับผม รู้สึกดีครับ รู้สึกดีครับ
อยากพูดอะไรกับพี่นัทพี่ซินไหม อ้าวได้โอกาสแล้วบอกพี่เขา
ได้มีโอกาสพูดสักหน่อยไหมให้กำลังใจก็ได้
น้องเขาเขิน
เก็บเสียงไว้ร้องเพลงแน่ๆอ่ะ
เอาฝั่งนู้นล่ะมีไหม
นอกจากน้องปอยแล้วน้องมีแล้ว พี่เชื่อว่าวงอื่นคงมีใครอยากจะพูดบ้าง เป็นคนอื่นนั่นเป็นคนอื่นแล้วแหละหนูออกทีวีเยอะแล้ว
อ่ะมีคนชี้มา
อ่ะเอาที่หนูแล้วกันหนูชื่ออะไรคะ อะไรนะ น้องตูนน้องตูนอยากจะบอกอะไรพี่นัทพี่ซินครับ ครับผมอยากให้รักษาสุขภาพนะครับ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะคะนี่นะคะก็เป็นบรรยากาศ Meet and Greet นะคะทุกวันศุกร์แบบนี้นะคะกับศิลปินที่คุณชื่นชอบ
ใช่แล้วนะครับอ่ะสุดท้ายนี้แล้วครับอยากให้ฝากผลงานหน่อยละกันครับพี่ครับทั้ง
นี้แบบธรรมดากับ Limited Edition
ธรรมดาแล้ว ก็ limited ด้วยอ่ะฝากผลงานเลยครับพี่
ใช่ ครับ ก็ อัลบั้มชุดนี้ก็เป็นอัลบั้มชุดที่2ของพวกเรานะครับ Singular ก็ชื่ออัลบั้มว่า Spirit วางแผงเรียบร้อยแล้วนะฮะก็จับจองได้ข้างใน artwork ก็เป็นภาพวาดทั้งหมดครับฝีมือโดยพี่โอธีรวัฒน์ครับเป็นมือ illustrator อันดับต้นๆของเมืองไทย
ใช่เมื่อกี้เราก็ดูภาพแล้วน้องชอนสวยมาก
ใช่เราก็แบบตั้งใจคัดเลือกทุกสิ่งทุกอย่างมาให้ดีที่สุดไม่ว่าจะเป็นโปรดิวเซอร์แขกรับเชิญอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ใช่
ใช่
หวังว่าเขาจะชอบกัน
ก็ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับ
ครับผมนะอ่ะแล้วสำหรับคนไหนที่อยากจะดาวน์โหลดล่ะ
ทำอย่างไร
ดาวน์โหลดทำอย่างไรบ้างครับพี่นัทครับ
ผมก็กดดอกจัน 4965 ครับ กด 15 โทรออกครับผม
นี่เลยค่ะแล้วถ้าอยากติดตามข่าวสารที่จะไปถ่ายไปเล่นคอนเสิร์ตที่ไหนจะไปอยู่ที่ไหนเรายังไง
www.singularband.com ครับ
ครับผม singularband.com นั่นเองอ่ะก็ตามได้หมดเลยนะครับแล้วก็ขึ้นให้อยู่แล้วนะครับสำหรับคนไหนที่
นี่
อ่า
จดไม่ทันก็เข้าไปดูแล้วกัน
ใช่แล้วนะคะวันนี้ยังไงเราต้องขอขอบคุณทุกคนในสตูแล้วก็ Singular ด้วยนะคะที่มาหาเราวันนี้นะคะขอบคุณนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ
คะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณแฟนคลับทุกคนด้วยนะครับขอบคุณน้องนัทและน้องต่อด้วยน้องมี
ขอบคุณด้วยนะคะ <laughs> น้อง พี่น้องพี
เอาขอโทษครับขอโทษครับนะฮะ
อ่ะแต่ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูเพลงของพี่ไอซ์ศรัณยูเลยนะคะ เพลงใหม่ล่าสุดกับน้ำชานะคะ
ใช่
Double Love ไปเลยค่ะ
ครับผม
ถอยไปเลยครับถอยไปเลย ค่อยออกนะครับระวังกล้องนะครับเอาไปเลย
ขอบคุณครับ ถ่ายรูปแล้วแจกฟรีครับ
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวถ่ายรูปข้างนอกครับ
ใครแจกครับ
ถ่ายรูปข้างนอกนะครับ ถ่ายข้างนอกนะครับ
แถวเรียงเดียวทุกคน ขอความกรุณา